เครื่องนี้ iPhone 17 Pro สีส้มนะครับ ลูกค้าเลือกติดกันเลนส์กล้อง iMos สีส้มนะครับ ติดสีส้มตรงเครื่องเลยนะครับตัวเฟรมตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เป็นการทำสีแบบ metal grade นะครับ สีจะติดทนนานนะครับ ตัวเลนส์กระจกนะครับ จะเป็นเลนส์กระจก sapphire นะครับ ความแข็งแรงของตัวเลนส์กระจก sapphire อยู่ระดับ 9M นะครับ ผ่านมาตรฐาน UL นะครับ ตัวเลนส์กระจก sapphire นะครับ มันจะใสนะครับ แล้วก็เป็นรอยยากนะครับ ภาพถ่ายจะคมชัดแล้วก็โฟกัสไวนะครับ ฟิล์มฐานกล้องเป็นแบบด้านนะครับ ติดให้เนียนๆเลยนะครับ ในชุดก็จะมีฟิล์มกันรอยตูดชาร์จให้ด้วยนะครับ ฟิล์มกระจกหน้าจอนะครับ ลูกค้าเลือกติดฟิล์มกระจกหน้าจอ iMos Sapphire 9M RPF80 นะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มกระจก Sapphire นะครับ ความแข็งแรงของตัวฟิล์มนะครับ อยู่ระดับ 9M นะครับ ก็คือเป็นรอยยากผ่านมาตรฐาน UL เหมือนกันนะครับ เป็นฟิล์มกระจก sapphire ที่บางนะครับ บางอยู่ที่ 0.23 นะครับ ตัวนี้ตัดแสงฟ้า 80%นะครับ ผ่านมาตรฐานของตัว iSafe ด้วย มีใบ cer เหมือนกันทั้งคู่ทั้ง UL แล้วก็ iSafe นะครับ ตัวฟิล์มกระจก sapphire นะครับจะมีมุมขวาบนนะครับ จะมีโลโก้ iMos อยู่นะครับ ซึ่งจะเห็นเฉพาะเวลาปิดจอแล้วต้องเพ่งใกล้ๆเท่านั้นนะครับ เมื่อเวลาเปิดจอมันจะไม่เห็นนะครับ ส่วนเคสนะครับ ลูกค้าเลือกใส่เคส New Code ตัว Bentayga Orange นะครับ ตัวนี้จะเป็น carbon fiber เกรดอวกาศนะครับ ก็คือใช้เส้นใยคาร์บอนไฟเบอร์ถักกับตัววัสดุโพลีอิไมด์นะครับ ซึ่งมันจะน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ออกมาเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะครับ โทนนี้นะครับ ส่วนกรอบกล้องนะครับ ก็คือจะสูงกว่าตัวกันเลนส์กล้องเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เป็นวัสดุเอาเต็มนะครับ ตัวนี้จะไม่ไปกวนสัญญาณเสาสัญญาณไวไฟสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ซึ่งมันอยู่ขอบๆตัวเครื่องนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้เป็นโลหะ ใช้เป็นเรซินเกรดอวกาศนะครับ ข้างบนจะมีสลักคำว่า Metal Clear นะครับ ปุ่มข้างๆจะเปิดนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ได้ติดตัวกระจก Corning ที่มันมีแถมในกล่อง New Code นะครับ ข้างๆนี้นะครับ ตูดชาร์จนะครับ เคสตัวนี้จะอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับ ตัวกันเลนส์กล้องจะอยู่ที่ 1,290 ตัวฟิล์มกระจกหน้าจอจะอยู่ที่ 2,290 บาทนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ มาหน้าร้านครับ เราจัดให้เนียนๆเลยครับ ขอบคุณครับ